สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่เป็นความมืดนะครับ ความมืดเห็นอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ย
นู่นไปอำเภอนู่นอำเภอ
นี่ครับ ขุนยวมนะครับ
แยกกิ่วลม ก็มากันเต็มสายไฟ
นี่ครับเอาไฟฉายถ่าย ขุนยวมนะครับไฟดับหมด
ไฟดับ
ไฟดับที่ขุนยวม เดี๋ยวผมจะไปเร่งแสงทีนะครับแต่ว่านี่ บรรยากาศไฟดับที่ขุนยวมนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะฮะ มีไฟฉายเล็กๆพอส่องได้นิดหน่อย อำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนครับผม